ค่ะมาพบกับเราอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำ ผมให้เจ้าทไวไลท์ตัวใหญ่กันนะคะ คือผมมันยุ่งมากเพราะเราตัดไปนะคะ แล้วก็ที่สร้อยที่เพิ่มมาก็คือสร้อยนะคะ เราซื้อสร้อยที่สหกรณ์เรามานะ10 บาท ซื้อมาใส่ให้มันนะคะ ก็พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเราจะไปสระผมให้มันก่อนนะคะแล้วจะกลับมาดูอีกรอบนึงนะ กำลังผมจะต้องไม่ให้โดนตัวนะคะ เพราะมันมีไฟตรงนี้ เดี๋ยวจะช็อตเอานะคะ แล้วเราขอไปล้างให้มันก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็ทำการ ไอ้หน้าอยู่นะคะ เปิดใส่หน่อยทำการ สระผมให้มันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปดูตอนเสร็จแล้วกันเลยนะคะ นี่นะคะ แบบเปียกโชกเลยเดี๋ยวจะเข้าไปในห้องกันนะ เราเข้ามาแล้วเราจะทำเอาผ้านี้นะคะ เช็ดหัวให้แห้งนะ เดี๋ยวขอเอาไปเช็ดก่อนนะ นี่นางคือแม่มดอันแสน